สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปนิดปูนปั้น Life in USA นะคะสำหรับคลิปนี้ปนิดพาไปทำกระถางจากเสื้อเด็ก เป็นชุดนอนเก่านะคะ ตามมาค่ะ วัสดุอุปกรณ์ก็มีเสื้อยืดเก่าที่เป็นเสื้อนอนนะคะ เอามาตัดแขนออกเป็นแขนกุดนะคะ แล้วก็ปูนผสมเสร็จผสมกับน้ำ ไม่ข้นไม่เหลวจนเกินไปนะคะ จากนั้นก็เอาเสื้อไปลงในชามปูนเลยค่ะ แล้วขยำให้ผ้ากินเนื้อปูนมากที่สุดนะคะ จากนั้นก็นำเสื้อไปสวมลงในขวดน้ำขนาด 3 ลิตรนะคะ แล้วก็ใช้ถุงพลาสติกรองตรงบ่าไหล่แบบนี้ จากนั้นก็ใช้ปูนที่เหลือเคลือบลงไปด้านนอกนะคะ เคลือบลงไปด้านนอกให้ทั่วด้านหน้า เคลือบแบบนี้เลย จากนั้นเราก็จะทำการเคลือบด้านหลังด้วย เพื่อความแข็งแรงของกระถาง ส่วนด้านล่างที่เป็นก้นกระถาง เราก็พับชายเสื้อเข้าไปนะคะ ตอนนี้กระถางแห้งแล้วนะคะ เราก็จะถอดขวดน้ำที่อยู่ด้านในออก โดยเปิดด้านล่างที่เป็นก้นกระถาง แล้วก็ดันขวดน้ำออกมา จากนั้นเราก็ทำการเคลือบด้านนอก ด้านในให้เรียบร้อยนะคะ และเราสามารถที่จะทำให้มันเป็นลวดลายได้ โดยการใช้ แปรง แตะลงไปบนปูนนะคะ ที่ยังเปียกๆอยู่ แตะลงไปเพื่อที่จะทำให้มันเกิดลวดลายนูนขึ้นมาสวยงามขึ้นไปอีก เมื่อเคลือบเสร็จเรียบร้อยแล้ว ปล่อยให้แห้งสนิทเลยนะคะ อาจจะ 2 วัน 2 คืนอะไรก็แล้วแต่นะคะ ตามแต่ว่าจะมีอุณหภูมิสูงเท่าไหร่ อากาศร้อน อากาศเย็นเท่าไหร่นะคะ หากชอบคลิปนี้ป้านิตฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตาม แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิป ดีๆจากป้านิตในโอกาสต่อไป ขอบคุณที่ติดตามและสวัสดีค่ะ